ควักเลย เอากระเฉดไปลงเอาผักบุ้งไปลงเอาขี้งัวขี้ควายหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้หล่อ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่หล่อถ่ายใหม่ได้นะ นะครับเวลาไปพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าตอนนี้ท่านมาบอกว่า ไม่ง่ายแล้วบ้านเราเผาเผา เขาเจตนาเผาหรือไม่เจตนาทิ้งขี้วัวเรียกระบบนิเวศมันอยู่ด้วยกันได้หมดเมื่อก่อนไส้เดือนเราเยอะฝนตกมาลูกไส้เดือนเพื่อที่จะเอาเยี่ยวพูดกันตรงกันตรงเยี่ยวไส้เดือนนี่แหละมาผสมกับ อี เอ็ม ผสมกับกากน้ำนานๆมาเจอทิ้ง เดี๋ยวจะเมื่อย นะครับในหลวงเราให้อะไร ในหลวงเรา นะครับในหลวงเราให้ เศรษฐความพอเพียงพออยู่พอกินห่วงแรกเรื่องพอเพียงพอประมาณผล อยู่กันด้วยเหตุด้วยผล ภูมิคุ้มกัน อย่างเนี้ยถ้าลูกหลานเราหรือพวกเราไม่มีภูมิคุ้มกันดีไหม อยากจะดูไหมเปิดดูดีกว่า นะครับประโยชน์ ลูกหลานเราใช้ไม่เป็นประโยชน์ก็การพนันออนไลน์เห็นใช้ได้หมดแทงการพนันกันในคอมพิวเตอร์ได้ นะครับแล้วท่านให้สองห่วงสามห่วงสองเงื่อนไขคือเรื่องของความรู้เรื่องของคุณธรรมด้วย พวกเราต้องมีคุณธรรมด้วยต้องมีความรู้ด้วย ติดยาเสพติดทั้งหมู่บ้านจะอะไรจะเกิดขึ้น ไปปล้นทรัพย์มาก็บอกเอาเงินไปทำไรไปทำยาเสพติด ลักทรัพย์